มาครับผมลุ้นฮะลุ้นว่า จะเข้าหรือเปล่า มาครับผมมามามา โอ้โหไปแล้วครับมาครับ ลุ้นนะครับผม scatter ครับ scatter เหลือหนึ่งตัวครับผมเหลือหนึ่งตัว ถึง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 จึบ จึบมาครับผมมาแล้วนะครับ นะ bet สี่ร้อยของเรานะครับ วันนี้จะดวงดีหรือจะดวง ไม่ดีนะ การหมุนฟรีเหลือแปดครั้งเท่านั้นนะครับ bet สี่ร้อยมาด้วยทุนสองหมื่นนะครับผม โอ้โหโหอะไรจะเกลือขนาดนี้นะครับ bet สี่ร้อยนะครับผม ถ้าเข้านี่แสนเห็นเห็นนะครับ มาครับผม โอ้โหเหลือสามครั้งแล้วแค่คูณหกครับ คูณสิบเหลือสองครั้งสุดท้ายเอ้า มาครับผมคูณสิบแปด คูณยี่สิบนะครับตอนนี้เหลืออยู่หนึ่งตัวโอ้โหมาละ คูณยี่สิบแปด มาบวกอีกแปดพัน ตอนนี้งงฮะ โอ้ดอกนี้ครับผมดอกนี้ยี่สิบแปดสองหมื่นแปด สามหมื่นเก้า โอ้โห จังหวะนี้แสนมาแล้วนะครับ เงินรางวัล หวาดเสียวมากนะครับผม super mega ขอให้หนึ่งแสนสบายใจนะครับ นะรอบสุดท้ายมาอีกแปดพัน เด็กสี่ร้อยนะครับได้มา หนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะกำไรคือโดยทุนคือสองหมื่น นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับนะเว็บตรง เล่นจริงแจกจริงอย่าลืม add ไลน์นะครับ แอด วี ไอ พี แปดแปดหกนะครับ นะ พักไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกัน